เท่าที่เธอรับได้ก็พอ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สีเขียวมาล่าสีเขียวมาล่า
บ่เคยท้อ
ทักทายยามเช้าเช้าตอนนี้กี่โมงเอ่ย
ว่าอ้ายต้องเป็นคนสำคัญ
ตอนนี้กี่โมงคะ
อยากให้อ้ายเป็นแค่ที่พักใจ
เจ็ดโมงสี่สิบสามนาที อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้ว
หรือเป็นอะไร
วันนี้ตื่นตีสามครึ่งแล้วก็ไม่หลับไม่นอนเลย
ก็ได้ทั้งนั้น แม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกัน
เดี๋ยววันนี้เราจะ เราจะมีแกงหน่อไม้ซื้อหน่อไม้มา
แต่ชีวิตยังเป็นของ
หัวเริ่มเลยค่ะสี่สิบบาท
เธอ
หน่อไม้สดนะคะ
ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น
แกงหน่อใส่น้ำปูใส่ป่านิ้นใส่ผัก ใส่ผักแคใส่ผักละ
สุดแต่เธอ จะให้เป็นไป
ข้าวเหนียวหนึ่ง <laughs>
หัวใจ อายอยากให้เธอมีความสุขเสมอ
อารมณ์ดีชีวิตสดใสนะคะ ยิ้มวันนี้จิตแจ่มใสนะคะ บ้าๆบอๆไปตามภาษาด้วยแอป
ไม่มีข้อแม้ให้เธอลำบากมีแต่ความรักเต็มใจให้เธอ
TikTok ของเรานั่นเองค่ะ สู้ๆนะคะทุกคน วันนี้ข้างนอกลมไม่แรงเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะออกไปทำกับข้าวนะคะ
ฮู้ไว้เด้ อ
ทักทายนิดหน่อยนิดหน่อย
เธอเป็นจังใดอ้ายก็ยินด
เดี๋ยววันนี้ก็ทักทายกันอีกทั้งีวันแหละนะคะ เป็นปกติแล้วชอบเล่น TikTok ค่ะคลายเครียดคลายเครียด
สิบ่รั้งหากวันหนึ่งนั้น
รอเงินห้าพันรอเงินห้าพันมาตราสี่สิบนั่นเอง
อ้ายนั้น ไม่ใช่ สิบ่ทวงบ่ขอ
โอเคค่ะ
ใดๆ
ไปทำกับข้าวดีกว่า แล้วเจอกันนะคะ
เหตุผลไม่ต้องม
บ๊ายบายทุกคน
ี
บาย จุ๊บจุ๊
วันนี้ได้ดูแล
บ